สวัสดีครับเซียนการครับผม
สวัสดีครับ
ใครป้าหามาเมื่อคืน
อืม
อ่าคือหมานแถวอะ
เฮ็ด เฮ็ดเมนูน้ำยาขนมจีนน้ำยาปลา นั่นบ่
น้ำยาปลาก็มีกะทิ
ใส่กะทิน้ำ
อืม มาแล้วก็ฟาวไปป่ะเนี่ย โอ้ ครับผม ต้อนรับสู่เซียน Story ครับผม น้ำยาน้ำจีนน้ำยาน้ำจีน
ยังเชฟ
เอาปลาใส่ก่อนครับ
ฮะ
เอาปลาใส่
ใส่นี่หอมๆดิ
เออหอมใส่เข้าไปเถอะ
ใครยังไง
ไปแล้วครับลูกพี่ โอ้หอมแล้วเว้ยพอแล้วต้มใส่ปลาแดกกินเลย
เนาะ
เอาใส่แล้วปิดฝาเลยเด้ มันกระโดดลงคลองยังไงนั่น
อ๋อ นี่
นี่ต้องพ่อ
ตีเป็นมวย
ต้องพ่อหนุ่มคนนี้อู้
ดับบัดไฟ
เซโบเล่ขาป้าคือบ่ตายวะ
ขายอยู่อ่ะ
เพราะว่ามันขาป้ามันปาดมาอะไรได้เรียบร้อยเลย เซโบเล่อะ อืมไห่ก็ต้มเป็ดปลาไหล
กินโพดพวกเว้ย
ฮะ
กินโพดโพด
เอาเชฟโบเล่เขาเอาไส้เอาพุงออกเลยนะเขาบอก
เต็มขาเนี่ยเลยวะ จะแดกนี่ก็ไม่ได้
<laughs> เป็นหน้าที่เนาะ โอ้เซนอยู่บ่ได้กินทำวะเออปิดฝาไปเลย
เจ้าหายเหรอ
เออเชฟโบเล่โอ
โอ้ยมันมาตายเยอะ
้ อะไรแล้ววะ ไปครับ
แต่มันตกของนี่คอนเทนต์ยังดีเลยเนี่ย
บริกินแล้วครับ ครับ ต้มแล้วต้มแล้ว
คุณเนี่ยปลาครับตอนนี้ครับ
อ่าเชฟโบเล่มันก็แน่นครับเนี่ยมันออกกำลังกายบ่
เนี่ยยังว่า ปลาฟิตเนส ปลาปลาเขาฟิตเนส
คุณอ่ะ
เนื้อแน่นครับเด็ดครับเนี่ย
จะได้กินง่ายป่ะล่ะ
โอ้
เสียด
เนื้อแน่นครับ ไข่พอ
ป๊อดไข่พร้อมเนาะ เอาหัวไปเส้นอยู่เด้อ
เอาหัวไปเส้นอยู่เนาะ
ปล่อยแต่ป้าเนาะ
ปล่อยแต่ปลาสิมาธรรมะธรรมโมยัง ย่ามนี่ค่อยว่า
ปล่อยหลายตัวได้เมื่อคืน
ไม่หลายอยู่ ค่อยไปถามเขาแล้วเขาว่าครบอยู่เด้ เขาก็เลยว่าจักสิว่าจังไดค่อยไปตั้งสี่คน เบ็ดยี่สิบขั้นหนึ่งยังไงสิหลงเนาะค่อยว่า
ฝากไว้ที่ร้านค้าเลยบอก
เออฝากถ้าราคาค่อยไปแล้วเขาว่า
เออเบ็ดเบ็ดมาครบได้มาสั่น
เขาว่าครบอยู่เด้
เอ
เจ้าไปรับเบิ่งที่ละไอ้มัดใหม่ๆข่อยก็ไปนับเบิ่งครบสุอันดิ
เจ้า บัตรเวทเสียไปใส่มัน
น่าสิปากคอใหญ่หลากไป มาสั่งก็ลงกันเองอ่ะมีแต่ขี้เมาเนาะไปเนาะ
ว้าย อย่าว่า เอาละครับเชฟโบเล่ทำงานแล้วครับผม
อู้เหนือมันยังท่านลุยไหม
ฝั่งโน้นเซียนการก็สิตั้มน้ำพริกแหละ
เหนือบ่ลุยไหม
เอารอชมรอชมครับผม
อ๋อที่แก๊สแล้วบ่จะ
ส่วนผสมของเราในนี้ตอนนี้โอ้ตามอย่างกันเลยเซียน
อืม
มันจะเข้าตานะ
ขอตาท่านผู้ชมบ่
เข้าตาท่านผู้ชมนะ
เนี่ย
<laughs> เอาผมเอาพวกของมาหนึ่งนี่ โอ้ตายแล้วตายแล้วมาตายโอ้ย
สัตว์นี้หายกับบ่เล่นด้วย
เออ บริข่าวตาท่านผู้ชมหรอกครับนี่ข่าวตาท่านผู้ทายนี่แหละครับนี่
เราขึ้นมามันก็มารั่วๆเลยเนาะ
อืมนั่งกับท่านเนาะ
อ่าเพราะไอ้เส้นเขียนไม่ใช่หรออ่ะ
ไอ้กับขอมันนะ
คนนี้คือหมานเลยวะใช้ความหมานกี่เปอร์เซ็นต์นะเมื่อคืนเนี่ย เอาเงียบ
ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้คือใส่ร้ายแท้ความหมาน <laughs> ความหมานร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยหมดเดี๋ยวป้าสองโต้นะเมื่อคืนเนี่ย
แมน
โอ้ตาย
ไอ้ยังนะหมัน
เออใส่ความหมานไปจักเปอร์เซ็นต์
เป็นว่าจากเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
หมันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออความหมานบนร้อยเปอร์เซ็นต์มันใส่ไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวป้าสองโต้นะ
หมันเก้าสิบ
อืม
มาเก้าโต มาอะไรเพิ่นอยู่ มาอีกเก้าโต
ยุงกับยานหมากับยาน
สุดท้าย
มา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 
สุดท้ายแพ้แพ้ยุ่งเป็นวะ
แมนแทนยุง
อืม
ยอมเรียนไปหาหมา
หาเองก็ต้องมา เฮ็ดกินเองอีก
แมน
โอ้ชีวิต เสียนเนาะ ชีวิตชายโสดก็เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ส่งเพชรเถอะวะเอาเนื้อปลาใส่ครับ
มันแหลกอยู่
มันสิเข่าตาโตนะเขาต้องบ่เนื้อปลาใส่นะ
อ๋อ
โอ้ มันสิพ่อว่าสิเดี๋ยวปลาทูใส่น้ำจะบ่เสียน
ให้น้ำหลายๆจ้ะ
<laughs> ซื้อน้ำจีนมาจากกิโลครับ
ห้า
สอง
ห้ากิโล
เดี๋ยวบ่า
โอ้ยตัวใหญ่ดิ
เอาครับ รอชมสิแสบมาแสบเลยครับอยู่ที่นี่แหละ
คือดับป่ะอยากกันยุงไหม
แล้วก็ยุ่ง
อุปสรรคมันเยอะจริงๆให้ตายเหอะ จะได้ทานกี่ทุ่มอ่ะเชฟ
ประมาณทุ่มครึ่ง
ฝนกระตก
อันนี้ก็ทุ่มยี่สิบแล้วนะ
หอดทุ่มหนึ่งอยู่
อันนี้ก็ทุ่มยี่สิบแล้วนะ
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ยังก็บอกเป็นใจเนาะ ได้กินง่ายมากเลยเนาะ รอบต่อไปต้องลาบไปเลย
หลักสิบมันนักไว้ให้กับผมละ
ก็ปีนกันเนาะ โอ้ยเราคิดเอามือคือสั่นมาเสียบ
เนื้อมันแหน่งไง
เนื้อมัน <laughs> ต้องใส่แรง นี่แหละครับเชฟผมเชฟโบเล่สุดยอดอยู่แล้ว อืมเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม นี
เสร็จแล้วครับ
่ อ๋อคือเป็นแต่เสียบเลย
ครับ
เชฟประกอบ
ครับผม
กินหอมไหม เอาซิมนะซิมนะ
เอาลุยเลยได้เถอะ
อย่ามุนปะนะ
น้ำยาปลาดุกสองตัวครับที่ไปใส่เบสมาเนี่ยนะครับ
ถ้วยนี้เขากินสองมือวันนี้
เป็นจะไง
บ่ถ้วยนี้เขากินสองมือทำเพื่อเดียวนะ
โอ้
บางทีตะไคร้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใครตำตะไคร้ใส่อ่ะ
นี่ครับเซียนการ
โอ้ให้ตายเถอะ
การช่างไปถึงแล้วนะ
อืม
ขนาดท่านในปรุงใส่น้ำตาลใส่พริกผงเลยเนี่ย
เอาต้องปรุงใหม่อยู่ดอก
บอกขนาดมันท่านได้ใส่ดิ
เด้
อืม พอก็แต่ฝนมาเนาะพอเก่งเนาะ
มากับฝนเนี่ยขอโทษ ขอโทษได้บ่ล่ะ
อืม
สิเมื่อละ
แย่
แซ่บปะ
ครับ
แซ่บปะ
ครับ
โอเคก็ตามไปหากินอยู่เนาะ
เดี๋ยวพยายามดึงตะไคร่ออกนั่นเรื่องสิครับ
คือตำตะไคร่ใส่อย่างละเสียน แซ่บปะฮัม
น้ำนัว น้ำนัวน้ำนัว
เอา เอาเบ็ดมายี่สิบกว่ากันว่าสิได้เป็นใส่
กะทิ
อยากเวทไหมเด้อมือเด้อ
ใส่มืออื่นบ่
เอามาแล้ว
เออไปมืออยากเวทหาน้ำเด้อ
บอกเพิ่นเอามาอีกแล้วดิ
เอามาอยู่
บ่ต้อง
ซ้อมใส่น่ะมืออื่นน่ะ
บ่ต้องเสือกอยากไหมต้องไปใส่มือ
โอ้ยสายหลีดเนาะ
เฮ็ดได้ไหมเนี่ยนี่สิบสิบเก้าลังนี่
สายหลีดอย่างเดียวของไผ
โอ้โหเป็นไงเนาะ
เอาครับครับครับผม
มาหอดจังโมงมันนี่
แซ่บบ่ แซ่บบ่น้อเซียน
ใส่ใส่คือเหียแตกแบบนี้
อืมเพิ่นจะได้
แต่ไปเลย
แซ่บเลยนะ
กี่คำก็
ก็มันเดิม
<laughs> เห็นบ่เป็นเด้ตำตะไคร่ใส่น้ำเนาะ
ลงไป
ครับผมสำหรับคลิปนี้กันนี่แหละครับผมปลาที่ไป
รับเจ้าเลย
อะไรบ่
หามา ฝากช่องเซียน Story ด้วยนะครับ
รับสังครับผม
เสร็จการครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับคลิปนี้เสร็จการครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหล่าใหม่เด้อ
ครับ
ครับผม เอฟ ซี ทางลาวกันแล้วกันขันมาทางไทยก็อย่าลืมกันแล้วกันฝากมานำเด้อ
อืม
เอาของมา
เขาเขาผ่านอยู่ใส่ก็
ฮะ
อุบลอย่างเดียว
แมนขอทางอุบลทางจำปาสักกันแล้วกันครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันใหม่
ครับ สวัสดีครับช่องเมฆตัวบอกไปทัวร์ถีบโซดง
พรุ่งนี้เราจะไปล่าอะไรคอมเมนต์มาเลยครับในใต้คลิปว่าเราจะไปล่าอะไรพรุ่งนี้
ลงไป
พอเก่งครับผม
ครับ
ออกออกกล้องนะครับบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
เอฟ
ฮะ
ซี นะ
บ๊ายบาย
เฮ็ดแต่งานหลายเมื่อย
ล้างรถมาฝนก็ตก
เจอกันกินมาครับผม
นี่
นะครับผม
มีงานประจำเหรอ ฮะ
คือกินกระปุ่นก็ต้องมี น้ำแก๊กห้วยแบบนี้แหละครับ
มีงานประจำป่ะ
ครับ